A Day Bulletin Podcast. Conversation for all.
A Day Bulletin Podcast รายการ Side Effects รายการที่จะพาผู้ฟังสำรวจความรู้สึกนึกคิด จิตใจในแง่มุมจิตวิทยา ผ่านเรื่องราวความเป็นไปของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เพื่อให้เราได้เข้าใจตัวเองและผู้อื่นไปพร้อมกัน เมื่อความรักสร้างความหมายให้ชีวิต เราจึงอยากเป็นที่รักของใครสักคน นี่คือความปรารถนาที่ฝังลึกในใจ ตราบใดที่เรายังมีความรู้สึกและสัมผัสได้ถึงความรัก จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าคนคนหนึ่งอยากรู้และทำความเข้าใจความรักในชีวิตของตัวเอง ทั้งปัจจุบันที่เป็นอยู่ และเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้น คำทำนายหรือการดูดวง จึงเป็นทางลัดพิเศษที่หลายคนเลือกก้าวเข้ามาเดินในเส้นทางสายนี้ เพื่อหวังสร้างความสบายใจ ให้รู้สึกว่าอย่างน้อยชีวิตในภายภาคหน้าก็ไม่ได้เป็นความลับหรือปริศนาดำมืดเกินกว่าที่จะไม่มีใครคาดเดาได้ Side Effect ในตอนนี้ จึงอยากชวนคุณไปสำรวจประวัติศาสตร์เบื้องหลังคำทำนายจากคณะละครสัตว์สู่ห้องเรียนมหาวิทยาลัย และความจริงว่าคำทำนายที่คิดว่าแม่นนักแม่นหนา สร้างขึ้นได้จากหลักการง่ายๆทางจิตวิทยา ย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า พี ที บาร์นัม นักธุรกิจชาวอเมริกัน เจ้าของกิจการคณะละครสัตว์และการแสดงปาหี่ ซึ่งประสบความสำเร็จสูงสุดในสมัยนั้น ถ้านึกภาพไม่ออก ให้คิดถึงภาพยนตร์เรื่อง The Greatest Showman เพราะส่วนหนึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงของเขา แม้กระทั่งแฝดสยามอินจันทร์ก็ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกนักแสดงของคณะละครสัตว์นี้ ด้วยบทบาทการเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ ทำให้เขามีนิสัยส่วนตัวชอบสังเกตพฤติกรรมคนที่ตีตั๋วเข้ามาดูการแสดง จนพบว่าคนส่วนมากมักจะปักใจเชื่อคำพยากรณ์ของหมอดูอย่างสนิทใจ หลังจากได้ฟังคำทำนายที่พูดถึงความจริงพื้นฐานทั่วไป หรือลักษณะบางอย่างที่คนส่วนใหญ่มีหรือรู้สึกร่วมกันอยู่แล้ว บาร์นัมจึงเรียกหลักการเช่นนี้ว่า Have a little something for everybody หมายถึง ในคำทำนายที่หมอดูจะพยากรณ์หรือสื่อสารออกมานั้น ไม่จำเป็นต้องถูกต้องทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน แต่ต้องพูดถึงสัจธรรมที่ใครๆก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ได้ ซึ่งอาจเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กๆที่แฝงรวมอยู่อย่างแนบเนียนในคำทำนายก็พอแล้ว เพราะเรื่องเล็กๆตรงนี้แหละ จะช่วยเสริมให้ผู้ฟังทุกคนรู้สึกว่าคำทำนายจากหมอดูนั้นแม่นยำกับชีวิตที่เป็นอยู่ของตัวเอง ทั้งๆที่เป็นความปกติ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะพูดให้ใครฟัง ก็เห็นตรงกันว่าถูกต้องและไม่มีวันผิด เช่น ช่วงนี้คุณมีเรื่องกังวลใจ หรือไม่ใช่เรื่องง่าย ที่คุณจะต้องทำใจยอมรับความผิดพลาดในชีวิต ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เบอร์ทรัม ฟอเรอร์ นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ได้บุกเบิกศึกษาเรื่องความแม่นยำของคำทำนายอย่างจริงจัง เพื่อตอบคำถามชวนสงสัยที่ว่า ทำไมคนเราถึงรู้สึกว่าคำทำนายของหมอดูตรงกับชีวิตจริง ด้วยคำอธิบายทางจิตวิทยา เขาออกแบบการทดลองกับกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัย โดยให้นักศึกษาจำนวน สามสิบเก้า คน ทำแบบทดสอบบุคลิกภาพ เพื่อนำมาวิเคราะห์อย่างละเอียด ก่อนบอกผลทดสอบให้แต่ละคนรู้ โดยใส่ไว้ในซองเอกสารลับ หลังจากที่ทุกคนได้อ่านแล้ว เขาจึงถามนักศึกษาว่า ผลการทดสอบที่ได้อ่านไป มีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหน ให้ระบุคะแนน ศูนย์ ถึง ห้า คะแนน ศูนย์ คือไม่แม่นเลย ห้า คือแม่นทุกประการ ผลคะแนนเฉลี่ยที่ได้จากนักศึกษาทั้ง สามสิบเก้า คน คือ สี่จุดสองหก คะแนน และในจำนวนนี้มีนักศึกษามากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้คะแนนเต็ม ห้า แสดงให้เห็นว่าคำทำนายบุคลิกภาพมีความแม่นยำสูง แต่นักศึกษาทุกคนกลับต้องรู้สึกงงเป็นไก่ตาแตกอีกครั้ง เมื่อฟอเรอร์เฉลยว่าทุกคนได้รับผลทดสอบบุคลิกภาพเหมือนกัน และที่เจ็บแสบมากไปกว่านั้น คือเป็นข้อความจากคำทำนายดวงที่เขารวบรวมมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งผลทดสอบนั้นบอกไว้ว่า คุณต้องการให้คนอื่นชื่นชอบและชื่นชม แต่ตัวคุณกลับมีแนวโน้มที่จะคิดมากและตำหนิตัวเอง คุณมีความสามารถ เพียงแต่เก็บซ่อนไว้ ยังไม่ได้แสดงออกมา จริงอยู่ คุณมีข้อด้อย แต่ขณะเดียวกัน คุณก็มีสิ่งอื่นๆที่มาชดเชยกันได้ คุณเป็นคนมีวินัยและควบคุมตัวเองได้ แต่ลึกๆภายในมีความกังวลและรู้สึกไม่สบายใจ หลายครั้ง คุณสงสัยในการตัดสินใจของตัวเองว่าดีพอแล้วหรือถูกต้องหรือไม่ คุณชอบการเปลี่ยนแปลง แต่จะไม่พอใจทันทีถ้าถูกจำกัดให้อยู่ภายใต้ข้อบังคับ คุณภูมิใจที่เป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเอง และจะไม่ยอมรับฟังความเห็นต่างจากคนอื่นง่ายๆ หากไม่มีข้อพิสูจน์หรือหลักฐานที่หนักแน่นพอ บางครั้งคุณเก็บตัวไม่ยุ่งกับใคร และความใฝ่ฝันของคุณบางเรื่องก็ดูเป็นจริงไม่ได้ เบอร์ทรัม ฟอเรอร์ อธิบายเพิ่มเติมว่า ข้อความในผลการทดสอบพูดถึงความเป็นไปได้อย่างกว้างๆ ซึ่งไม่ได้เจาะจงไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษ จึงทำให้นักศึกษาค่อยๆเชื่อมโยงเข้ากับสิ่งที่ตัวเองเป็นขณะอ่าน จนถูกลวงให้หลงเชื่อในคำทำนายนี้ เขาจึงสรุปผลการทดลองว่า คนเรามีแนวโน้มเอนเอียงและหลงเชื่อคำอธิบายที่บอกเล่าลักษณะทั่วไปบางอย่าง ซึ่งตรงกับตัวเอง จนทำให้เข้าใจว่าคำอธิบายเหล่านั้นมีความแม่นยำสูงมาก ทั้งๆที่เป็นความจริงกลางๆทั่วไป ไม่ว่าใครอ่านก็จะรู้สึกได้ว่าตรงเหมือนกัน จึงเรียกปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานี้ว่า Forer Effect หรือบางครั้งอาจเรียกว่า Barnum Effect ซึ่งตั้งขึ้นโดย Paul E. Mill นักจิตวิทยาคลินิกชาวอเมริกัน จากบทความวิชาการ Wanted a Good Cookbook ที่เขาเขียนขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก โดยอ้างอิงถึงแนวคิดการทำธุรกิจของบาร์นัม ที่มักจะใช้ประโยชน์จากคำพูดที่คลุมเครือเพื่อหลอกล่อให้คนหลงเชื่อ จนกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากความสามารถในการตบตาคน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หมอดูจะถูกมองว่าเป็นนักต้มตุ๋น เพราะมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาใช้วิธีการเหล่านี้ หากินกับคนที่มีจิตใจไม่มั่นคง หรือกำลังต้องการที่พึ่งทางใจ เรื่องแต่งที่เขียนขึ้นตามหลักการของ Forer Effect อาศัยเงื่อนไขสำคัญอยู่ สาม ข้อ ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้คนอ่านเข้าใจว่าเป็นคำทำนายที่แม่นยำ ข้อแรก เมื่อได้อ่านหรือฟัง จะต้องรู้สึกว่าคำทำนายนั้นเฉพาะเจาะจงกับตัวเขา ข้อสอง เกี่ยวข้องกับศรัทธาอันแรงกล้าและความน่าเชื่อถือ ยิ่งเชื่อในตัวคนทำนายหรือเป็นคำทำนายมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งยอมรับคำทำนายว่าเป็นจริงมากเท่านั้น ข้อสาม คำทำนายควรบอกถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิต ปกติแล้วคนเรามักจะพอใจเมื่อได้รู้เรื่องราวที่ดีของตัวเอง เพราะเป็นความต้องการพื้นฐานลึกๆในจิตใจของทุกคน หรือถ้าจะต้องกล่าวถึงข้อเสียหรือสิ่งที่ไม่ดี ก็ควรสื่อสารในแง่มุมที่ให้ความหวังหรือกำลังใจแทรกเข้าไปในตอนท้ายด้วย นอกจากนี้ยังมีเทคนิคที่ช่วยทำให้คำทำนายน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก นั่นคือ Cold Reading เป็นการอ่านใจที่พยายามล้วงเอาข้อมูลเพื่อสร้างคำทำนายพฤติกรรมหรือนิสัยส่วนตัวมากๆอีกทีหนึ่ง โดยวิเคราะห์รายละเอียดจากเพศ อายุ รูปร่าง ภาษากาย การแต่งตัว การใช้คำพูดคำจา น้ำเสียง การแสดงออกทางสีหน้า รวมถึงภูมิหลังของคนคนนั้น ซึ่งเป็นเทคนิคที่ต้องอาศัยการฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญ แต่โดยส่วนมากจะเริ่มต้นจากการถามคำถามง่ายๆ เช่น ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร หรือมีเรื่องไม่สบายใจอะไรบ้าง ทำให้คนที่ถูกถามเผลอพูดเรื่องส่วนตัวออกมา หรือระบายความในใจอย่างพลั่งพลู ซึ่งจะเปิดโอกาสให้หมอดูเก็บข้อมูลแล้วถามต่อไปเรื่อยๆ ก่อนสรุปเป็นคำทำนายให้คนฟังรู้สึกว่าแม่นจนน่าตกใจ แต่ในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาด เช่น หมอดูเผลอพูดอะไรผิดๆออกไป จนคนถูกทำนายเริ่มเอะใจ เพราะได้รับข้อมูลที่ขัดแย้งหรือไม่ตรงกับความรู้สึก ซึ่งหมอดูจะสังเกตได้จากการแสดงออกของน้ำเสียง สีหน้า และท่าทางที่เปลี่ยนไปคล้ายกำลังต่อต้าน ดังนั้น เทคนิคที่หมอดูจะใช้เมื่อรับรู้ได้ว่าคนฟังกำลังไม่เชื่อมั่นในคำทำนาย คือค่อยๆเบี่ยงเบนคำทำนายใหม่ เพื่อแก้ต่างความผิดพลาดนั้นจนกว่าจะถูกต้อง จนกว่าจะแน่ใจว่าคนฟังกลับมาเชื่อตามเดิม สุดท้าย แม้ว่าความเชื่อจะเป็นสิทธิส่วนบุคคล และการทำนายดวงดาวตามหลักวิชาโหราศาสตร์จะมีอยู่จริง แต่ในอีกมุมหนึ่ง เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนที่คอยฉกฉวยโอกาสและกอบโกยผลประโยชน์ด้วย การหลอกลวงให้เชื่อใจอยู่จริงๆ หากหลงเชื่ออาจสร้างความเสียหายได้อย่างคาดไม่ถึง ดังนั้น การได้รู้ความจริงจากคำอธิบายทางจิตวิทยาที่เปิดเผยให้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังความไม่ลับของคำทำนาย จะทำให้เราทุกคนตาสว่างมากขึ้น รวมทั้งมีสติมากพอจนไม่ตกเป็นเหยื่อทางความคิดของมิจฉาชีพเหล่านี้ติดตามตอนต่อไปของรายการ Side Effect ได้ทุกช่องทางการรับฟังพอดแคสต์ และอัปเดตความเคลื่อนไหวรายการอื่นๆจาก A Day Bulletin Podcast ได้ทาง Facebook Fanpage A Day Bulletin